สำหรับท่านที่กำลังมองหาไม้กระถางขนาดเล็กกระจุ๋มกระจิ๋มรวมไปถึงการปลูกเขาไว้เป็นระยะเวลานานจนสามารถเจริญเติบโตเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่สูงได้ถึงสิบเมตรเจ้าต้นนี้มีลักษณะการเจริญเติบโตของใบไม้ที่มีการแผ่ออกไปเป็นระนาบเดียวกันจนกลายมาเป็นชื่อไทยว่าสนแผงปลูกเจริญเติบโตได้ดีในบ้านเรามากๆเลี้ยงดูไม่ยุ่งยากแต่ประการใดอายุยืนยาวอดทนแข็งแรงคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้หากท่านกำลังมองหาอยู่แล้วก็ไปรับฟังข้อมูลปัจจัยแวดล้อมในการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าสนแผงกันครับ เช่นเคยครับมือเย็นสตูดิโอต้องขอขอบคุณท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ที่ได้มีโอกาสดูคลิปต่างๆของมือเย็นแล้วก็แนะนำมาว่าอยากจะรู้จักกับเจ้าสนแผงซึ่งถึงแม้ว่าตัวเขาเองนั้นจะไม่ใช่ต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในย่านบ้านเราแต่ก่อนเก่าเป็นต้นไม้ที่เข้ามาอยู่ในบ้านเรานานแล้วแล้วก็อยู่คู่กับการสร้างสวนหรือการออกแบบสวนที่ประดับตกแต่งในสถานที่ต่างๆมาอย่างยาวนานจนทำให้เราได้เห็นต้นขนาดใหญ่โตที่เจริญเติบโตอยู่ในบ้านเรา ทั้งนี้ เจ้าตัวสนแผงนั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในจีนอยู่ในญี่ปุ่นแล้วก็อยู่ในบางส่วนของรัสเซียที่ค่อนข้างมาอยู่ทางเอเชียนี้เองนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นไม้เขตหนาวแต่ก็เจริญเติบโตอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีอากาศแบบร้อนชื้นแล้วก็ร้อนมากๆอย่างขนาดนี้ ได้ดีเลยสำหรับชื่อวิทยาศาสตร์ของเจ้าสนแผงก็สะท้อนคุณลักษณะที่สำคัญของต้นไม้ในสกุลหรือสะท้อนคุณลักษณะที่สำคัญของเจ้าสนแผงได้ดีมากๆโดยชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาก็คือ Platycladus orientalis โดยชื่อสกุล Platycladus นั้นก็มีรากศัพท์มาจากคำภาษากรีกอยู่สองคำก็คือ platys ซึ่งแปลว่ากว้างและ klados ซึ่งหมายถึงสาขา ในที่นี้ถ้าหากเราพิจารณาสันฐานของต้นไม้ในสกุลนี้นะครับก็จะมีการแตกกิ่งก้านสาขาของกิ่งก้านใบเนี่ยออกไปในระนาบเดียวกันนี่เป็นคุณลักษณะเด่นของต้นไม้ในสกุลนี้เลยสำหรับชื่อชนิดพันธุ์ orientalis ก็มีความหมายว่าของตะวันออกในที่นี้ก็แสดงถิ่นกำเนิดของเขาว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในเอเชียนั่นเองอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นถึงถิ่นกำเนิดว่ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในจีนในญี่ปุ่นแล้วก็ในบางส่วนของรัสเซียที่ติดกับทางด้านเอเชียนั่นเองนะครับสำหรับสันฐานของต้นถ้าหากเป็นต้นที่มีอายุมากแล้วเราก็จะเห็นลำต้นที่มีเปลือกสีน้ำตาลอมเทาอย่างไรก็ตามต้นที่มีอายุมากๆก็จะมีการแตกของร่องเปลือกลึกเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้แล้วในส่วนของกิ่งอ่อนๆเนี่ยเราก็จะเห็นกิ่งก้านสีน้ำตาลของเขาตามมาแทบสุดตัวก้านใบของเขาเลยทรงพุ่มโดยภาพรวมนั้นแตกกิ่งค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็มีกิ่งก้านแผ่ออกไปแล้วก็ตั้งขึ้นใบที่เราเห็นนั้นเป็นใบประกอบแบบขนนกหลายชั้นเรียงกันเป็นแผงโดยใบย่อยนั้นก็จะเรียงสลับอยู่บนกิ่งใบนั้นจะมีลักษณะสีเขียวสดถ้าเราพิจารณาเข้าไปใกล้ๆเนี่ยก็จะมีลักษณะ คล้ายเกล็ดขนาดเล็กเรียงติดกันแน่นบนกิ่งเลยนี่เป็นลักษณะเฉพาะของสนแผงอย่างไรก็ตามเขาก็สามารถจะออกดอกได้นะครับโดยออกดอกขนาดเล็กตามซอกใบลักษณะดอกนั้นเป็นรูปไข่สีน้ำตาลอ่อนเป็นต้นไม้ที่มีดอกแยกเพศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่เห็นเขาติดผลง่ายๆต่อให้มีการออกดอกก็ตามเจ้าสนแผงมีคุณลักษณะพิเศษของการเจริญเติบโตอย่างหนึ่งเลยก็คือนอกจากจะมีการแตกพุ่มแบนๆออกมาในลักษณะนี้แต่เป็นพุ่มที่แน่นแล้วเขายังมีการเจริญเติบโตที่ไม่รวดเร็วนักจึงทำให้สามารถจะใช้งานเขาในฐานะของไม้พุ่มขนาดเล็กได้เช่นเดียวกันแล้วก็รวมไปถึงเจริญเติบโตไปเต็มที่เลยในฐานะของไม้ยืนต้นขนาดเล็กไม่ผลัดใบนั่นหมายความว่าถ้าหากเราปลูกเขาเป็นระยะเวลานานอาจจะได้ความสูง ห้าถึงสิบ เมตรเลยและนอกจากนี้ด้วยความเป็นไม้ยืนต้นหรือเป็นไม้พุ่มขนาดกลางขนาดเล็กขนาดสูงไม่ผลัดใบ ก็จะไม่มีการทิ้งใบให้เราเห็นอยู่ง่ายนักทั้งนี้เราจะเห็นใบสีเขียวแบบนี้แหละชั่วนาตาปีแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ทิ้งใบนะครับใบที่มีอายุมากๆก็จะแห้งเหี่ยวลงดังที่เราเห็นอยู่ในทรงพุ่มของต้นเห็นได้อย่างชัดเจนเลยทั้งจะร่วงหล่นลงมาแล้วก็เราจำเป็นจะต้องตามเข้าไปตัดแต่งกิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อให้ไม่สะสมโรคและแมลงแล้วก็ทำให้ทรงพุ่มนั้นสวยขึ้นนั่นเองอย่างไรก็ตามด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่เติบโตช้าก็จึงทำให้การเข้าไปดูแลตัดแต่งกิ่งหรือการเก็บกวาดใบที่ร่วงหล่นนั้นก็ไม่เป็นภาระมากนักนะอย่างไรก็ตามถ้าหากท่านจะปลูกเขาในฐานะของไม้พุ่มก็ดีแล้วก็รวมไปถึงจะปลูกเขาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ให้เจริญเติบโตสูงขึ้นไปเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กแล้วก็ต้องสำรวจตรวจสอบพื้นที่ของท่านก่อนว่าได้รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้หรือเปล่าเป็นพื้นที่ที่เขาชื่นชอบเลยอย่างไรก็ตามถ้าหากจะย่อหย่อนลงมาได้รับแสงประมาณสัก สี่ถึงหก ชั่วโมงก็พอจะปลูกได้นะครับแต่ที่ชื่นชอบเลยคือชื่นชอบแสงแดดเต็มวันถ้ามีพื้นที่แบบนั้นแล้วก็สามารถจะปลูกลงไปในพื้นที่ตรงนั้นได้เลยนะครับสนแผงไม่ชื่นชอบน้ำท่วมขังชื้นแฉะถ้าหากท่านจะปลูกลงไปในดินโดยตรงมือเย็นแนะนำว่าให้พูนเนินดินสูงกว่าบริเวณโดยรอบอย่างน้อยสักหกสิบเซนติเมตรเลยนะครับแล้วก็นำดินในบริเวณนั้นแหละขึ้นมาผสมกับอินทรีย์วัตถุอีกสักหนึ่งส่วนใช้เป็นวัสดุปลูกได้เลยแล้วก็ควรจะปักค้ำยันในระยะแรกที่มีการปลูกไว้ด้วย สำหรับการให้น้ำถ้าหากท่านปลูกในพื้นที่รับแสงแดดเต็มวันแบบนี้จำเป็นมากๆเลยที่จะต้องรดน้ำทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งถึงแม้ว่าเจ้าสนแผงเป็นต้นไม้ที่ทนทานต่อการขาดน้ำติดต่อกันเป็นระยะเวลาหลายวันก็ตามเราก็ควรจะให้น้ำต่อเนื่องไปอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้งที่มีอากาศร้อนแห้งแล้งมากๆถ้าสามารถให้น้ำได้สองครั้งต่อวันก็จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าสนแผงได้ ดีมากๆเลย นอกจากนี้แล้วเรื่องของการให้ปุ๋ยไม่จำเป็นต้องพึ่งปุ๋ยเคมีแต่ประการใดเลยนะครับเราสามารถจะให้ปุ๋ยคอกหรืออินทรีย์วัตถุต่างๆอย่างเช่นมูลไส้เดือนดินแบบนี้ก็ได้โดยปุ๋ยคอกและอินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านี้จะสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าสนแผงได้ดีมากๆเลยเพราะว่าในปุ๋ยคอกและอินทรีย์วัตถุต่างๆเหล่านั้นก็จะมีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมสนับสนุนการเจริญเติบโตของเจ้าสนแผงนอกจากนี้ยังไปช่วยปรับปรุงโครงสร้างของดินให้ดีขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับเรื่องของการตัดแต่งกิ่งอย่างแรกเลยที่ควรทำก็คือกิ่งที่ชี้เข้าไปในทรงพุ่มต่างๆเหล่านี้เราก็ควรจะมีกรรไกรตัดแต่งกิ่งตามเข้าไปตัดออกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการสะสมโรคและแมลงแล้วก็รวมไปถึงการตัดแต่งกิ่งใบแห้งต่างๆเหล่านี้ออกด้วยก็จะทำให้ทรงต้นของเราดูสวยงามขึ้นนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามไม่ต้องทำการตัดแต่งกิ่งในลักษณะที่จะควบคุมให้เขาเป็นพีระมิดหรือเป็นยอดแหลมเพราะว่าทรงต้นของเขาจะเป็นลักษณะทรงกลมหรือเป็นทรงพีระมิดให้เราเห็นอยู่แล้วนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องโรคและแมลงที่น่ากังวลมากๆเลยในช่วงฤดูฝนควรจะมีการเข้ามาติดตามดูแลทั้งตัวโคนต้นแล้วก็ตัวทรงพุ่มของเขาต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะว่ามีโอกาสที่น้ำและความชื้นจะทำให้เกิดการสนับสนุนการเจริญเติบโตของเชื้อราที่ทำให้เกิดปัญหาภายในทรงพุ่มของเจ้าสนแผงได้ดีมากๆเลยถ้าเจอมีปัญหาไม่มากให้ตัดใบที่มีปัญหาต่างๆเหล่านั้นออกแต่ถ้าปริมาณมีมากแล้วก็ระบาดแล้วมือยังแนะนำให้ใช้ไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงเย็นๆนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพุ่มแบบนี้เนี่ยควรจะฉีดทะลุเข้าไปในทรงพุ่มเลยก็จะทำให้ลดโอกาสในการเจริญเติบโตของเชื้อราต่างๆเหล่านั้นเพราะว่าไตรซานหรือไตรโคเดอร์มาจะเข้าไปจัดการควบคุมเชื้อราต่างๆที่เป็นสาเหตุของโรคใบจุดใบไหม้ที่สร้างความเสียหายให้กับเจ้าสนแผงนั่นเองนอกจากนี้แล้วเรื่องของการเข้าทำลายโดยแมลงปากกัดนั้นจะไม่ค่อยพบเจอนักแต่จะเจอปัญหาของการเข้าทำลายโดยแมลงปากดูดอย่างเพลี้ยแป้งได้ซึ่งสามารถจะสอดส่องดูแลเข้าไปถ้ามีปริมาณมากเด็ดออกนะครับแต่ถ้าเจอปริมาณมากก็แนะนำให้ใช้ทั้งบูเวรินแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเมทาซานในการผสมน้ำฉีดพ่นในช่วงระยะเวลาเย็นๆเช่นเดียวกันต้องใช้ช่วงเย็นๆนะครับประสิทธิภาพของชีวพันธุ์จะทำงานได้ดีขึ้นแล้วจัดการโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่โดยที่ไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานั่นเองนะครับนอกจากนี้แล้วเรื่องของการนำไปใช้งานอย่างที่มือเย็นโปรยไปในตอนต้นเลยนะครับทั้งปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้แต่ต้องแน่ใจว่าไม้กระถางทั้งขนาดเล็กขนาดกลางขนาดสูงที่เราจะปลูกนั้นอยู่ในพื้นที่ได้รับแสงอย่างน้อย สี่ถึงหก ชั่วโมงขึ้นไปก็จะทำให้เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็อวดความสวยงามได้อย่างเต็มที่ที่สำคัญก็คือจะอยู่ในฟอร์มนั้นอยู่ในกระถางนั้นได้นานนับปีเลยเพราะว่าเป็นต้นไม้ที่โตช้านั่นเองหรือจะปลูกลงไปประดับตกแต่งภายในพื้นที่สวนก็เหมาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนแบบ formal หรือสวนแบบประดิษฐ์นะครับที่มีการตัดแต่งทรงพุ่มให้ควบคุม ให้เป็นทรงพุ่มในรูปแบบต่างๆแบบนี้ก็เหมาะมากๆแต่เจ้าสนแผงเราไม่ต้องไปตัดควบคุมทรงพุ่มเขานะครับเพราะว่าเชฟหรือรูปทรงของเขานั้นก็เป็นลักษณะของฟอร์มแบบเลขาคณิตอยู่แล้วนั่นเองหากท่านปลูกต้นไม้และประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเองก็ไม่อยากใช้สารเคมีให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเรามือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทยใช้ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆเหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือไม่ทิ้งสารเคมีไว้ให้เป็นอันตรายกับระบบนิเวศของเรานะครับหากท่านสนใจก็สามารถจะเลือกซื้อเลือกหาได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทยและนอกจากนี้แล้วก็สามารถจะแอดไลน์คุยกับ Apply Chem ได้โดยตรงนอกจากนี้ถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตามมือเย็นไว้และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยรวมไปถึงถ้าหากคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์กับท่านอื่นๆด้วยก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับในตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ สนแผงไม่ได้มีแค่เพียงใบเขียวอย่างนี้อย่างเดียวนะครับยังมีสายพันธุ์ใบด่างที่สวยสดงดงามและสามารถจะปลูกเป็นไม้กระถางขนาดเล็กๆปลูกไว้ใกล้ตัวปลูกไว้ดูในพื้นที่ได้รับแสงแดดเต็มวันได้อย่างสวยงามเลยหามาปลูกกันนะครับ